พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาไตร่ตรองถึงบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เราทุกคนต้องเผชิญหน้าอยู่ทุกวินาที นั่นคือบททดสอบแห่งดุนยาและนัฟซูของเราเอง ท่านทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงกำหนดให้เราพำนักอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราว และในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ได้ทรงสร้างนัฟซู หรือความใคร่ใฝ่ต่ำขึ้นมาในตัวของเรา ซึ่งธรรมชาติของนัฟซูนั้นมีความปรารถนาอยู่เสมอ และที่น่ากลัวก็คือ ความปรารถนาของมันนั้นไร้ขีดจำกัด ความต้องการของมันไม่เคยรู้จักพอ ในขณะที่ภายในของเรามีนัฟซูที่ไม่เคยอิ่ม ภายนอกของเรา อัลลอฮ์ก็ได้ทรงสร้างโลกดุนยานี้ให้มีความสวยสดงดงามในทุกๆด้าน มันช่างน่าหลงไหลและน่าดึงดูดใจ มีอิทธิ